สวัสดีครับ 21PM Just Play นะฮะ มาในเกม Bounty Brawl นะฮะ เกมแนว roguelite ใครๆอาจจะชอบแนวเกม roguelite หลายๆคนนะฮะ ก็คือยิงไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านไปก็ยิงซ้ำยิงซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ให้จังก็มาลองเล่นดูนะครับ ตอนเริ่มเกมเนี่ยก็จะให้ซื้อท่าละกันนะฮะ เรามีเงิน 100 เราก็มาเลือกท่าที่เราชอบนะครับ พอเข้าไปในฉากแล้วเราก็คลิกขวานะครับ เอ้ยคลิกซ้ายนะฮะ ยิงเข้าไป ยิงเป็นการยิงธรรมดานะครับ มันจะมีในส่วนของท่าไม้ตายที่เราสะสมเกจไว้ แล้วก็สามารถกดคลิกขวาได้ครับ แต่ละตัวก็จะมีท่าไม่เหมือนกันนะครับ ในเกมก็สามารถขึ้นที่สูงได้ด้วยห่วงบาทอย่างนี้ครับ เกี่ยวขึ้นไป เกี่ยวขึ้นไปอย่างนี้ครับ เรากระโดดขึ้นไปได้นะครับ เจอห่วงตรงนี้ตรงไหน กระโดดขึ้นไปได้หมดนะครับ เพื่อขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะมีจุดที่เราสามารถเรียกลูกระเบิดได้ สามารถทุ่นแรงเราได้นะ มันจะมีระเบิดย่อนลงมาแบบนี้แต่อย่าตีแล้วโดนตัวเองนะ มันก็จะเจ็บตัวกันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อจบฉากนะครับ แน่นอนเราก็จะได้เงินมาใช่ไหมเราก็สามารถซื้อ skill เพิ่มได้นะครับ ทั้งเสริมในเรื่องของพลังโจมตีเสริม buff ต่างๆ แล้วแต่ตัวละครที่เราใช้นะฮะ เงินที่ได้มาก็ต้องแข่งแย่งกับเพื่อนหน่อยนะครับ เพราะว่ามันตกมาเก็บใครได้ เก็บไปนะฮะ ตรงนี้ผมก็วนไปวนมาอยู่นาน มีตังอยู่ 146 บาท อ่ะ ตีเป็นเงินบาทแล้วกันนะฮะ เลือกเอาที่จำเป็นนะฮะ ส่วนในโหมดการเล่นนะครับ เราสามารถ co-op กับเพื่อนก็ได้นะครับ ไปหา Quick Match ก็ได้ หรือว่าเรามีเพื่อนตั้งห้องเราก็สามารถเข้าไปจอยได้ด้วยเลขห้องเช่นกันนะครับ หลังจากที่เลือกห้องเรียบร้อยแล้วก็มาเลือกตัวละครที่เป็นบอสที่เราจะต้องไปล่าค่าหัวนะฮะ แล้วก็กดเข้าด่านได้เลยนะครับ เกมตอนนี้ยังไม่ได้มีระบบอะไรมาก ในตัวละครนะครับ ก็จะมีตัวละครตัวนี้ตัวชื่อว่าคิลลี่มั้งคิลลี่น่าจะเป็นตัวเอกเลยดีกว่า หนุ่มคาวบอย ผมมาหมวกแดงดีกว่าหมวกแดงหมวกแดงต้อยหมวกแดงแล้วกันนะ ตัวนี้ผมว่าที่ผมลองเล่นดูมันก็ค่อนข้างเล่นง่ายนะ เพราะระยะการยิงค่อนข้างไกลนะฮะ แล้วก็ดูแล้วน่าจะเล่นง่ายที่สุดแล้วล่ะในความคิดผมนะ กดคลิกขวานะฮะ ยิงยิงเป็นท่าไม้ตายลูกใหญ่ๆอย่างนี้ แรงพอสมควรแล้วรัวได้ด้วย เนี่ยฮะ ยิงเข้าไปฮะ ยิงแล้วก็เราสามารถทิ้งระยะได้นะครับ เป็นการโจมตีระยะไกลเนาะ แล้วก็ในส่วนของท่าไม้ตายเนี่ย โอ้โหรัวได้แบบไม่ยั้งนะฮะ ถ้าเราเก็บเกจสะสมไปเรื่อยๆเราก็รัวเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ เมื่อจบด่านมาก็เห็นไหมฮะ เราก็จะมาซื้อ item เพิ่มพลังอีกแล้วซื้อ skill นะฮะ ยิ่งเก็บตังค์ได้เท่าไหร่เราก็จะยิ่งเก่งเท่านั้นนะครับแล้วก็ไปเริ่มใน map ถัดไปเลยนะครับ ความเจ็บปวดของเกม roguelite คือศัตรูที่มันมาเยอะแยะมากมาย กระสุนที่มาทุกทางนะฮะ เกิดอยู่นั่นแหละฮะ เราก็ทำได้แค่ยิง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 เข้าไปอย่างนี้นะฮะ โอ้โห เป็นฮะเป็นตัวที่ค่อนข้างใช้สะดวกนะ ผมค่อนข้างชอบตัวนี้นะ ง่ายดี ไม่ต้องคิดอะไรมาก เห็นไหมเงินตกเยอะแยะเลยนะก็เก็บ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  แล้วก็ตัวต่อไปนะครับตัวนี้ชื่อรูดี้นะฮะรูดี้เป็นแม่สาวผมสีฟ้า สีฟ้าละ ตัวนี้ก็ เป็นการยิงกระจายอย่างเงี้ยนะครับแต่ระยะการยิงค่อนข้างสั้นไม่เท่าตัวคิลลี่เมื่อกี้นะฮะ ส่วนถ้าไม่ตายก็จะเป็นการยิงกระจายออกมา รอบทิศทางนี้ค่อนข้างกว้างนะแต่ระยะไม่ไกลทำให้เราต้องเข้าไปคุกวงในกับพวกศัตรูอย่างนี้แล้วก็ผลที่ตามมาก็คือ กระสุนเยอะแยะเลย ยิงไกลๆก็ไม่ถึงก็ต้องเข้าไปยิงใกล้ๆก็ไม่ต่างกับประเภทโจมตีระยะประชิดใช่ไหม แต่ยังดีไงที่มันยังทิ้งระยะห่างได้นิดหนึ่งนะฮะ ถามว่าเล่นง่ายไหมตัวนี้ก็ไม่ง่ายนะ ยิงก็ไม่แรงสักเท่าไหร่ ในความคิดผมนะอันนี้ ส่วนตัวก็ไม่ค่อยชอบตัวนี้สักเท่าไหร่ เล่นยาก แต่เล่นไปเล่นมามันก็ยากทุกตัวนั่นแหละอยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนอีกแล้วล่ะ จะลำบากนิดหนึ่งนะฮะ แต่ถ้ายิงใกล้ๆมันอาจจะแรงนะเพราะโดนทุกเม็ด ตัวต่อไปก็จะเป็น น้องแมวซาเน่นะน้องแมวเหมียวน่ารักตัวนี้ อาจจะเป็นตัวที่โปรดปรานตัวหนึ่งของผมด้วยนะฮะเพราะว่าการโจมตีมันก็ค่อนข้างใช้ได้เลยนะฮะเป็นการโจมตี แต่ถามว่าระยะประชิดไหมก็ ประชิดดีกว่านะฮะถึงจะเห็นเป็นคลื่นออกไปก็ตามแต่มันมีอันติเป็นท่าไม่ตายที่มันเป็น วงๆรอบๆนี้เข้าไปคู่วงในได้ดีมากเลยนะ ดูสิเวลาโดนเนี่ย โดนรอบตัวเลยนะ แต่ผลที่ได้รับก็คือการอยู่ข้างในเนี่ยก็คือ การโดนลุมกระทืบนะฮะจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ ตายง่ายนะ คือยิ่งไปอยู่ในวงเท่าไหร่อ่ะ ก็จะยิ่งโดนกระทืบเยอะเท่านั้นเนี่ยฮะเห็นไหมฮะแป๊บๆพลังผมลดไปเกือบหมดแล้วเห็นไหม แต่แน่นอนถ้าเข้าไปปั่นใกล้ๆเนี่ยพลังลดพวกภาพแน่นอนอ้าวเป็นตุ๊กแกเป็นตุ๊กแกโอ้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  โอกาสเจ็บตัวสูงนะครับตัวนี้ แต่ไม่เข้าก็ไม่ได้เพราะฟันไม่โดน แต่บางด่านก็จะมีพวกบาเรียอะไรให้เรานะครับให้เราใช้ห่วงบาไปเก็บบาเรีย เราก็จะยืนทนไปอีกนิดนึงแต่ก็ไม่ค่อยทนเสมอไปนะฮะ ตอนนี้แม่สาวคล้ายๆเป็นดอกไม้ชื่อดาเลียนะชื่อเพราะด้วยดาเลีย เห็นถือหอกมาอย่างนี้แน่นอนนะฮะระยะประชิดแน่นอนนะฮะ แทงฮะแทงใกล้ๆนะฮะ แต่ดีหน่อยระยะการแทงเนี่ยค่อนข้างไกลแล้วก็สามารถเคลี้ยงหอกได้โดยการกด คลิกขวานะฮะ อันนี้คุ้งอะไรอีกแล้ว ไม่สะดวก ตัวนี้ไม่สะดวก ช้าผมว่าตัวนี้มันช้า ก็ไม่รู้ว่ามีใครถนัดเล่นตัวนี้หรือเปล่านะฮะนี่ผมเล่นให้ดูเฉยๆ แต่ผมเล่นเราไม่ถนัดเลยเล่นยาก แต่ถ้า หลังจากที่แบบเปิดตัว เกมเต็มแล้วมันอาจจะเก่งขึ้นก็ได้นะ ผมเป็นประเภทที่เล่นตัวไหนก็ไม่เก่งดังนั้นเอามาเป็นมาตรฐานไม่ได้ว่าตัวนี้ดีตัวนี้ไม่ดีนะฮะ ตามความถนัดผมล้วนๆเลย เห็นไหมฮะ แล้วก็โจมตีแบบแนวเส้นตรงอ่ะมันก็โดนศัตรูได้ไม่ทั่วใช่ไหมแล้วศัตรูมาจากรอบทิศอ่ะ คือต้องมีเพื่อนอ่ะตัวเนี้ยเล่นคนเดียวผมว่าไม่รอดอ่ะ เหมือนไล่จิ้มแทงทีละตัวตัวนี้นะฮะเป็นซามูไรนะฮะชื่ออะไรนะ โกโลโกโซแล้วกันพอจะอ่านเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วโกโลโกโซโกโลโกโซ ถ้าอ่านแบบไทยก็ไม่รู้ผู้พัฒนาตั้งใจตั้งชื่อโกโลโกโซหรือเปล่านะฮะเป็นซามูไร ฟันจุ๊บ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 อย่างนี้นะฮะ เหมือนจะอึดนะตัวนี้ค่อนข้างจะอึดเอาเป็นตัวแท้งได้เลยนะฮะ แล้วก็ความที่มันโจมตีระยะใกล้ก็เข้าไปชนศัตรูได้ดี แต่ฟันเร็วนะตัวนี้ฟันเร็วแต่ฟันได้เฉพาะศัตรูที่อยู่ตรงหน้าแล้วก็เวลามันฟันลูกขึ้นออกไปที่กดคลิกขวาเนี่ยก็สามารถคว้าศัตรูที่อยู่ด้านหน้าในระยะ แนวเส้นตรงได้นะฮะ ข้อดีของอึดละมั้ง ยืนชนให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็ยิงไกลๆแต่อย่าลืมว่าเกม roguelite ศัตรูวิ่งไปหาทุกคนอยู่แล้ว ไม่ต้องจะยืนแทงได้ทนนานขนาดไหนเหมือนกันตัวนี้ ต้องมาพร้อมเพื่อนนะฮะ น้อยตัวที่จะวิ่งเอาไปเล่นโซโล่ได้นะ แต่ละด่านก็จะมีภารกิจไม่เหมือนกันนะฮะมีอุปสรรคไม่เหมือนกันตัวนี้ก็จะเป็น ออกแนวนักดนตรีนะ ชื่อแจ๊สหรือเปล่านะ นักดนตรีถือ missile นะฮะเขาจะถือ rocket launcher ที่เป็นคล้ายๆวิทยุนะฮะ มีเสียงเพลงในจิตใจแล้วก็ยิงลูกจรวดได้นะฮะ แต่ลูกจรวดเขาค่อนข้างช้านะฮะ แต่ดีตรงที่เขามีท่าไม้ตายที่เป็นแบบโยนระเบิดหลายๆลูกขึ้นมาแล้วก็จะโดนโจมตีเป็นวงกว้างนะฮะ ไว้จัดการศัตรูที่อยู่เป็นกลุ่มได้นะฮะแต่ กว่าจะเก็บสะสมได้เนี่ยดูเขายิงสิยิงทีละเม็ดช้าๆเนิบๆยิงเรื่อยๆยิงทีละเม็ดทีละเม็ดอย่างนี้นะฮะ ไปกับเพื่อนดีที่สุดครับตัวนี้ ไม่เหมาะกับโซโล่นะฮะ แต่ถ้าใครโซโล่เก่งๆก็อาจจะเล่นได้ดีก็ได้นะฮะผมไม่เก่งแนวโซโล่สักเท่าไหร่นะฮะ อาจจะต้องเรียกเพื่อนมาเล่นนะฮะ เกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นคนเดียวเพลินๆได้อยู่นะฮะ ถ้าใครชอบแนวพวก roguelite เหมือนพวก Hades อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะฮะเกมนี้ก็ น่าจะตอบโจทย์นะโอ้พูดผิดอีกแล้ว <laughs> เห็นไหมฮะโจมตีกระสุนช้ามากช้ามากแต่ก็มีความแรงอยู่นะมีความแรง แต่ศัตรูเจ้ากรรมดันมีโล่นะฮะเราต้องจัดการให้ armor มันหมดไปเรื่อยๆนะครับถึงจะโจมตีโดนได้โอ้โหตายอีกแล้วนี่ครับผลของการเล่นโซโล่ มาลองเล่นโซโล่โอ้ เป็นไงฮะ ความเจ็บปวดของการโซโล่จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เล่นยังไงก็ตายตายอีกแล้วโอ้เอาอีก ความเจ็บปวดนะฮะของเกม roguelite ที่เล่นคนเดียวนะฮะ เล่นแต่แรกตัวเรายังไม่เก่งนะฮะสภาพเป็นอย่างนี้นะฮะ <laughs> ดังนั้นผมถึงเรียกเพื่อนมา3คนนะฮะแน่นอนว่าภารกิจของเราจะต้องราบรื่นไปได้ด้วยดีแน่นอนนะฮะ อุ่นใจเมื่อมีเพื่อนวิ่งเล่นด้วยนะฮะ มาเลยไอ้พวกศัตรูทั้งหลาย นี่แหละฮะความสนุกของเกมนี้อยู่ที่เล่นพร้อมเพื่อนฮะถ้ามีเพื่อนเล่นด้วยกัน4คนนะฮะรวมตัวเราด้วยก็จะสนุกหน่อยนะครับจะไม่ค่อยเพนนะฮะ จะมีคนช่วยยิงนะฮะ ศัตรูมันจะค่อนข้างจะอึดนะอึดด้วยโล่ของมันด้วยเกราะของมันนะฮะแต่ถ้าเมื่อเกราะมันลดเมื่อไหร่ก็พลังลดควบคู่เหมือนกัน ขนาดเล่นกับเพื่อนน่ะยังมีโอกาสตายสูงเลยนะฮะ คือมันยิงแรงนะ คือต้องวนซ้ำไปเรื่อยๆเก็บ skill อะไรไปเรื่อยๆฮะซื้อ skill เพิ่มความสามารถให้เราเนี่ย เราก็จะ เก่งขึ้นยืนทนขึ้น แต่กว่าจะถึงตรงนั้นก็ต้องเล่นวนซ้ำกี่รอบนะฮะ นะฮะสะดวกขึ้นไหมฮะมีเพื่อน สะดวกขึ้นเยอะบอกเลย เกมนี้เหมือนเขาสร้างมาให้เล่นกับเพื่อนนะ เล่นคนเดียวไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่4คนก็ตายได้นะฮะ เอาจริงๆนะ ตอนผมเล่นกับเพื่อนก็ตายกระจายเหมือนกัน คือเราตายได้แมปหนึ่ง3ครั้งนะ3ครั้งถ้า เพื่อนชุบไม่ทันคือเกมนี้ดีตรงที่ถ้าเรามีเพื่อนเพื่อนสามารถมาชุบชีวิตให้เราได้นะฮะ โดยใช้บ่วงบาศนั่นแหละฮะในการ คืนชีพนะฮะ ถ้าไม่ทันก็ เลือดหายไปหัวใจหายไป1อันนะฮะ แต่พอยิ่งเล่นไปหลังๆเนี่ยไอแถบไอ การชุบชีวิตเนี่ยมันก็จะลดลงอย่างรวดเร็วเร็วขึ้นกว่าตอนแรกๆนะฮะ ทำให้บางทีเพื่อนไปชุบไม่ทันก็จะเสียหัวใจไปได้ง่ายๆเลยนะฮะ เกมนี้ก็จะแบ่งเป็น mission ไปเรื่อยๆนะครับก็1 mission 2 mission แล้วก็จะไปเจอบอสนะครับตรงนี้อยู่น่าจะ mission 2นะฮะมี อารมณ์คล้ายๆ mini boss นะฮะ ถามว่าเก่งไหมก็เก่งแหละเพราะ ยิงทีก็ลดเยอะเหมือนกันนะฮะ ถ้าเห็นพลังแถบใหญ่ๆนี้แน่นอนฮะ mini boss แล้วฮะ ก่อนที่จะไปเจอบอสใหญ่ที่มันมีค่าหัวตอนที่เราเลือกต้นเกมนะฮะตอนเลือก mission มันก็จะมีตัวโหดๆมาระหว่างทางให้เราได้เจ็บปวดไปเรื่อยๆอย่างนี้ นะ เป็นไงฮะ 4 คนลุมยังไม่ตายเลย โอเคนะฮะนี่เราก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ mission รองนะครับเราก็จะไปเจอ บอสใหญ่นะฮะระหว่างทางก็แวะฟัด พวกศัตรูระหว่างทางนิดนึงนะฮะเก็บตังค์นะฮะ เพราะก่อนที่จะไปสู้บอสเราก็ต้องหาตังค์ใช่ไหม หาตังค์ซื้อทักษะซื้อ skill เก็บเข้าไปเก็บเข้าไป เดี๋ยวตรงไหนล่าให้หมดนะฮะ จริงๆมันสามารถเดินผ่านเข้าไปได้แล้วนะ แต่เกมนี้เงินจำเป็นนะฮะต้องเก็บ ไม่เก็บเงินคือพลาด แล้วต้องแย่งกับเพื่อนอีก ไป4คนนี้เงินไม่หานะใครเก็บได้ก็ได้เยอะไปนะฮะก็ต้องแย่งเงินกับเพื่อนอีกนะฮะ ถามว่าความสามัคคีอยู่ไหนพอช่วยกันฆ่าแต่พอศัตรูตายไปก็แย่งเงินกัน นะฮะ แต่ก็ต้องสามัคคีแหละ อ่ะมีอีกตัวเหรอ ทำไมมีมินิ2ตัวเห็นไหมแถบพลัง แถบเบ้อเร่อเลยนะฮะเราก็สู้ไปเรื่อยๆนะฮะ ตัวศัตรูเนี่ยมันก็จะ regen ไอตัว armor ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะหลังจากที่เรายิงรถไปมันก็จะ ช็อกไปช่วงหนึ่งนะฮะมันจะ weak ไปช่วงหนึ่งเราก็สามารถลุมสกรรมมันได้ ช่วยกันยำช่วยกันยิงนะฮะจนกว่ามันจะตายนะฮะเกมไม่ได้มี quest อะไรฮะ เอาชีวิตรอดให้ได้ก็พอ ถ้าตอนเล่นจริงเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างพอสมควรอยู่นะ นี่ก็จะถึงบอสนะฮะตอนที่เราเลิก mission นะฮะ บอสแต่ละตัวก็จะมีความโหดไม่เท่ากันนะฮะตัวนี้เหมือนจะเป็นการ ยิงกระทบชิ่งไปเรื่อยๆนะฮะหลบหากระสุนได้ก็รอดไปนะฮะ แต่ความโหดมันไม่ใช่แค่นี้นะฮะมันเร็วด้วยเนี่ยสิดูสิกระสุนมันมารอบตัวเลย เราก็ช่วยกันย้ำไป ยังไม่พอนะฮะไอ้รถไฟข้างๆเนี่ยถ้าอย่าไปโดนชนเรานะ ชนคือพลังรถนะฮะ เกมมีสิ่งสร้างความเจ็บปวดให้เราอยู่รอบตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นกระสุนนะฮะ ยังมีรถไฟวิ่งมาชนเราอีกจะหลบเข้าไปโดนรถไฟ เป็นไงโอ้โห ท่านี้ล่วงไปสองนะฮะแล้วตอนนี้ ตัวผมที่บังคับก็ ตายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะขึ้นหัวกะโหลกตรงที่ตัว สีฟ้าเห็นไหมฮะมีรูปหัวกะโหลกคือตายไปเลย หัวใจหมด3ครั้งคือ ออกจากเกมฮะนั่งดูเพื่อนเล่นนะฮะก็นั่งเชียร์เพื่อนกันไปนะฮะจนกว่าเพื่อนจะฆ่าบอสได้นะครับ เห็นไหมครับ พอเพื่อนฆ่าบอสได้เรียบร้อยแล้วก็จะได้ใบนำจับนะฮะเป็นเงินรางวัลนะครับ แต่เมื่อได้แล้วความสามัคคีก็แตกกันตรงนี้นะฮะ เพราะฟัดกันเองเพื่อแย่งเงิน นะฮะ มาแย่งกันตอนจบนะฮะ ไม่ได้ชนะไปด้วยกันนะฮะ มาแย่งกันเองช่วงสุดท้ายนะฮะ ตัวเกมระบบตอนเปิดให้ทดลองเล่นก็จะมีประมาณนี้นะฮะ มีบอสให้เลือก 4 ตัวนะ แล้วก็หลังจากนี้หลังจากที่ตัวเกมเต็มรูปแบบออกมา ก็น่าจะมี โหมดอะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นมากมายนะครับ เดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปผมก็จะไปเดินรีวิว ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะเห็นไหมฮะ ตรงนี้เป็นรางวัล ที่แต่ละคนทำได้แล้วก็สถิติต่างๆนะฮะ ในส่วนของส่วนเสริมที่จะมาในช่วงเกมเต็ม วางจำหน่ายนะฮะ ก็ เนี่ย leaderboard ไม่รู้มีอะไรบ้างนะฮะ อาจจะเอามาแข่งขันกันก็ได้ ตรง jukebox ก็น่าจะเป็นพวกเพลงมั้ง ผมก็เดาๆไปเรื่อยนะฮะ แล้วก็อาจจะแต่งพวกปืนได้นะครับ มี armory อยู่นะครับผมนะฮะ นี่นะครับ 21 PM Just Play เล่นให้ดูนะครับว่าเกมนี้ มันมี ความสนุกยังไงนะครับ ส่วนสนุกหรือไม่ก็อยู่ที่คุณจะได้ทดลองเล่นด้วยตัวเองนะครับผมนะฮะ เนี่ยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ เป็นการตัดสินใจเพื่ออยากจะลองเล่นทดสอบดูนะครับผม